วันนี้ก็อยู่ที่เกาะสีชังศรีราชานะคะ เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันมาฆบูชาใหญ่นะคะ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวชมเกาะสีชัง สวยๆ ป้าบัว ชาแนลนะคะ สวยมากนะคะ น้ำทะเลใสมากๆ ใสจนมองเห็นก้อนหินเลย วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุด สวยมากๆ นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เกาะสีชัง วันนี้ป้าบัวพาเดินเที่ยวรอบเกาะสีชังนะคะ มีบอสนะคะ พานำเที่ยว เป็นผู้พามาเที่ยวนะคะ ป้าก็เพิ่งมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ไม่เคยมา สถานที่สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถ ที่พักสวยงามนะคะ สวยๆ วันนี้คนเยอะ เพราะว่าเป็นวันหยุดนะ สวยมากๆ